บทพิสูจน์ลิเวอร์พูลกับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลต้องรวมใจฮึดสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงซึ่งทีมหงส์แดงก็ต้องมีสิ่งนี้หากหวังจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ เป็นเวลาล่วงเลยมานานกว่า สามสิบ ปีนับจากครั้งสุดท้ายที่หงส์แดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนกระทั่งวงการลูกหนังอังกฤษได้มีการ rebranding จากลีกดิวิชั่นหนึ่งเดิมมาเป็นพรีเมียร์อังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โลกก็ได้ก้าวผ่านเปลี่ยนยุคสมัยมามากมายทั้งเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่กระแสดนตรีในยุคนั้นจากดนตรีร็อกกำลังเป็นกระแสที่กำลังจางหายไป แต่ในโลกแห่งฟุตบอลก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า The Kop ที่รอคอยกันกลับมาการคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งของสโมสรในปี สองพันยี่สิบ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ช่างเป็นฤดูกาลที่หอมหวานสำหรับแฟนบอลหงส์แดง เพราะมันคือปีที่สโมสรและแฟนบอลตั้งตารอคอยสิ่งที่ตามหามาเนิ่นนานนั่นคือแชมป์ลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษ การกลับมาคว้าแชมป์พร้อมกับความยิ่งใหญ่ในยุคนี้ของลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของกุนซือชาวเยอรมันของเจอร์เก้นคล็อปได้เข้ามาพลิกโฉมการเล่นและสร้างระบบทีมให้มีรูปแบบที่ตื่นเต้นและดุดันแบบไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย ในการเล่น pressing ถึงลูกถึงคนเกมบุกที่รวดเร็วและยิงประตูถล่มทลายจนสื่อหลายสำนักเรียกสไตล์การเล่นแบบนี้ว่า Gegenpressing จนนำไปสู่การคว้าแชมป์มามากมายในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เริ่มจากแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า ที่เอาชนะเพื่อนร่วมลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ และในปีเดียวกันก็ยังพาทีมกวาดแชมป์ในอีกสองแชมป์ได้แก่แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลก ก่อนที่เดือนมิถุนายนลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษได้อย่างเป็นทางการ ถึงแม้ระหว่างฤดูกาลจะมีการพักการแข่งขันชั่วคราวเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทัพหงส์แดงก็กลับมาสานงานต่อจนชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์อังกฤษได้ในที่สุดและจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ด้วยผลงานในเกมลีกแข่งขัน สามสิบแปด นัด ชนะ สามสิบสอง เสมอ สาม แพ้ สาม ยิงได้ แปดสิบห้า เสีย สามสิบสาม มี เก้าสิบเก้า แต้ม สิ่งที่แฟนบอลสโมสรลิเวอร์พูลและตัวนักเตะลิเวอร์พูลต้องเดินหน้าลุยกันต่อก็คือการรักษาความยิ่งใหญ่ของสโมสรให้คงอยู่ต่อไปซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญคงหนีไม่พ้นการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมที่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ก็มีเพียงแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้สี่ครั้งเชลซีที่ทำได้หนึ่งครั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้หนึ่งครั้ง การเสริมผู้เล่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยยกระดับทีมหงส์แดงซึ่งก็มีส่วนต่อการป้องกันแชมป์ลีกของลิเวอร์พูลแต่ณปัจจุบันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกเกิดปัญหาสภาพคล่องทางด้านการเงินยกเว้นเชลซีทีมเดียวเท่านั้นนะครับการใช้จ่ายต้องประหยัดและระมัดระวังแต่สำหรับเจอร์เก้นคล็อปในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ เขาไม่ใช่พวกทุ่มซื้อนักเตะราคาแพงมาสะสมในทีมอย่างฤดูกาลล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปใช้เงินซื้อนักเตะทั้งหมดเพียงแค่ เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ส่วนฤดูกาลนี้นะครับเขาเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการทุ่มซื้อบิ๊กเนมอย่างเตโก อัลคันตาราเข้ามาร่วมทีมด้วยราคาค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก่อนหน้าตัวสำรองอย่างดิโก้โจต้าค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์และตัวเสริมอย่างคอสตาสมิกัสในตำแหน่งแบ็กซ้ายรวมแล้วลิเวอร์พูลใช้เงินในฤดูกาลนี้ไปประมาณ เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทซึ่งน้อยที่สุดในบรรดาทีมบิ๊กซิก ขณะที่การซื้อตัวผู้เล่นในทีมคู่แข่งบิ๊กซิกในฤดูกาลนี้เชลซีที่ใช้เงินช็อปนักเตะไปมากที่สุด สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ล้านบาท โดยคว้านักเตะอย่างไคฮาชเวิร์ด ติโวเวเนอร์ เบนซิดเวล ฮากิมซีเยกและเอดูอาร์โดเมนดี้ ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ใช้เงินช็อปนักเตะไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ล้านปอนด์ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทแล้วก็คว้านักเตะอย่างรูเบน ดิอาส นาธานอาเย่และเฟอร์ราน ตอเรสเป็นต้น ท็อตแนมสเปอร์นะครับใช้เงินช็อปนักเตะไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งคว้าตัวโจวานนี่ โลโชโช เซอร์โก ลีกิลอน แมสโดเฮอร์ตี้และปีแอร์ อิมิล ออยสเบิร์ก ขณะที่อาร์เซนอลก็ใช้เงินซื้อนักเตะไปทั้งหมด แปดสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งคว้าตัวโทมัส ปาเต้ กาเบรียส มาการเยส และพาโบ มารี ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เงินซื้อนักเตะไปประมาณ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทซึ่งคว้าตัวดอนนี่ ฟานเดอเบก ฮามัด ดิเอโล และอเล็กซ์ เตลิสเป็นต้น เมื่อเข้าสู่ช่วงพรีซีซั่นลิเวอร์พูลลงเล่น สี่ เกมแบ่งเป็นชนะ สอง เสมอ สอง อาจเป็นผลงานที่ฟังดูแล้วน่าพอใจจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่โควิด สิบเก้า แพร่กระจายไปทั่วโลกจนไม่สามารถทำการอุ่นเครื่องนอกประเทศในเมืองนักบวกกับมีช่วงเวลาหยุดพักผ่อนเปิดฤดูกาลเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นซึ่งมีส่วนทำให้นักเตะมีเวลาพักผ่อนฟื้นฟูสภาพร่างกายน้อยไปกว่าฤดูกาลอื่นๆทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของนักเตะในเวลาต่อมาทั้งอลิสันเบเกอร์ โจโกเมส เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน นาบีเกตา คอสตันสมิการ์ดและโจเอลมาติป ส่วนอาการบาดเจ็บจากการประทักเช่นเวอร์กิล ฟานไดส์ เตียโก อัลคันตรา และดิโกโจตาหรือแม้แต่นักเตะที่โดนโควิด สิบเก้า เล่นงานอย่างซาดิโอมาเน่ โมเมดซาลา และเตียโก อัลคันตรา เจ้าเดิมอีกแล้ว หากมองอีกมุมหนึ่งสาเหตุที่ผู้เล่นบาดเจ็บบ่อยอีกอย่างที่ชวนให้ The Kop อดคิดไม่ได้เลยก็คือการจัดตัวผู้เล่นของเจอร์เก้นคล็อปที่มักจะจัดตัวผู้เล่นหน้าเดิมๆลงสนามเป็นประจำชนิดที่ว่าก่อนแข่งใครๆก็เดา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลอย่างง่ายดายซึ่งอาจจะมีส่วนทำให้นักเตะล้าและกรอบจากการที่ไม่ได้ rotation ผู้เล่นแถมตัวสำรองก็ส่งแต่หน้าซ้ำๆลงไปจนแฟนบอลบางคนบ่นว่าเปลี่ยนเนื่องจากเป็นลูกรักเพราะเปลี่ยนลงไปก็ไม่ได้ช่วยให้ลูกเกมดีขึ้นเลยเช่นดิวอกโอลิกิกับอเล็กออกเล็กชิมเลนหรือก่อนหน้านั้นก็มีอดัมลาลาน่า และเอมเมชานเป็นต้นขณะที่เชอร์ดันเชอรี่กับทาคุมิมินามิโนะก็นั่งสำรองตูดด้านกันไป เมื่อเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเปิดฉากลิเวอร์พูลทำงานสามนัดแรกด้วยการชนะรวดแถมหนึ่งในนั้นยังเป็นการบุกไปชนะเชลซีถึงบ้านอีกด้วยแต่ฝันร้ายก็มาถึงนัดที่สี่ที่ต้องออกไปเยือนอาร์เซนอลโดยปราศจากอาริสัน เบเกอร์ ผู้รักษาประตูที่มีการบาดเจ็บกับซาดิโอมาเน่ที่ถูกตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะโดนสีมืองานทำฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม สองประตูต่อเจ็ด ซึ่งในเกมนั้นอาเดรียนผู้รักษาประตูมือสองโชว์เหวอจนสร้างความไม่ไว้วางใจต่อ The Kop ทั่วโลก เกมต่อมาก็ยังมาพบกับเอเวอร์ตันก็สร้างความขุ่นเคืองกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่อต้องเสียนักเตะตัวสำคัญไปถึงสองคนจากจังหวะประทะอย่างเวอร์กิฟานไดส์และติเอโกอาคันโตราแถมท้ายเกมก็ยังโดนริบประตูจาก วี เอ อาร์ แบบงงๆอีกต่างหาก แม้ว่าอาการบาดเจ็บของผู้เล่นและปัญหาจาก วี เอ อาร์ จะเป็นมารผจญกลั่นแกล้งหงส์แดงในปีนี้แต่พวกเขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านและจบปี สองพัน ด้วยตำแหน่งจ่าฝูงแถมสถานการณ์ยังสร้างวีรบุรุษเมื่อดาวรุ่งอย่างลิสวิลเลียม นาธานีฟิลิปและคิวินแคลเลอร์ต่างก็ทำผลงานได้ดีและฟาบิโยก็ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็นก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ ถ้าเรามองไปอนาคตข้างหน้าของลิเวอร์พูลจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาแล้ว สิบเจ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สอง พร้อมกับเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้การเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังที่มักเกิดเป็นปัญหาประจำและมีอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆของลิเวอร์พูลอาจจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปพิจารณาถึงการดึงตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในตลาดรอบนี้ หากกางปฏิทินดูนะฮะการแข่งขันตลอดทั้งเดือนมกราคมลิเวอร์พูลมีโปรแกรมหนักที่จะพบกับทีมใหญ่ถึงสองทีมอย่างเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมและเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบแปดและโปรแกรมบอลถ้วยเอฟเอคัพที่ต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกคำรบในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมซึ่งดูแล้วเกมหนักสุดก็คงเป็นเกมที่ต้องเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ช่วงนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินหากลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะปีศาจแดงได้ก็อาจจะทำให้หงส์แดงกลับมาอยู่จ่าฝูงอีกครั้งช่วยเรียกความมั่นใจกลับมาได้อย่างไรก็ตามคู่แข่งที่สำคัญและน่ากลัวที่สุดไม่สามารถมองข้ามได้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เราอาจจะได้เห็นตารางคะแนนที่เป็นรูปร่างพอที่จะรู้ถึงทีมเต็งแชมป์แล้ว อีกจุดสำคัญลิเวอร์พูลต้องไม่ประมาทนั่นเองและรักษามาตรฐานการเล่นแบบปีที่แล้วเอาให้ได้หนทางการไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่สองคงเป็นไปได้ไม่ยากเพียงแต่ต้องมีสมาธิและความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในแต่ละเกมเห็นได้จากนัดที่เสมอเวสต์บรอมอัลเบียนนิวคาสเซิลและแพ้เซาแธมป์ตัน ขณะที่ในฤดูกาลนี้ทีมคู่แข่งหลายทีมมักจะพลาดกันให้เห็นอยู่บ่อยๆการที่มีโอกาสอยู่ตรงหน้าลิเวอร์พูลควรคว้ามันเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า อีกครั้งทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจงคล็อปกับลูกทีมแล้วนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปจะมีการซื้อนักเตะเพิ่มเติมหรือไม่อีกทั้งนักเตะที่กำลังจะหายเจ็บกลับมาก็พร้อมที่จะเป็นกำลังหลักในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังได้ดี แต่สุดท้ายแล้วแฟนบอลอย่างเราๆก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป ถ้าผ่านแล้วคุมสติกลับมาไม่ได้ก็คงเหนื่อยกันมากกว่าเดิม